เฮ้ย มานี่
ทำไม หวงหาอะไรนักหนา กูจับไม่ได้เลยเหรอโทรศัพท์มึงเนี่ย กูแค่จะช่วยมึงดูทาง มึงทำตัวมีพิรุษนะ หรือว่ามึงมีคนอื่น กูว่าแล้วสันดานอย่างมึงเนี่ยแก้ไม่หายสักที มึงเนี่ยนะ
พอได้แล้ว ถามจริงๆ ไม่คิดจะไว้ใจกันบ้างเลยเหรอ เป็ดไม่ได้หวง เป็ดแค่เป็นห่วง เป็ดไม่อยากให้มือน้อยๆของน้องจอยต้องมาจับมือถือหนักๆ ดู GPS บอกทางผิดๆถูกๆพอ
นี่มึงว่ากูโง่เหรอ
หนูอ่ะควรได้นั่งรถสบายๆ แต่งหน้าสวยๆ กินน้ำกินขนม หรือจะเอนนอนไปเลยก็ได้นะ เพราะพี่มีนี่ ที่จับโทรศัพท์มือถือ BeaTech
เดี๋ยวแม่งก็เจ๊งอีกอะ
ไม่เจ๊ง ตัวเนี้ยจับแน่นด้วย
ว่ามา
ที่จับโทรศัพท์มือถือ BeaTech รับน้ำหนักได้เยอะ จับแน่น ไม่ด็อกแดก
เจ้าก่อนก็พูดอย่างเงี้ย
เจ้านี้ไม่เหมือนเจ้าก่อน เพราะว่าเจ้านี้เขารับประกัน 2 ปีเต็ม ที่จับโทรศัพท์มือถือ BeaTech